ฉันนางสาวจารุวรรณ กิติพัฒน์ วันนี้จะมาสอนเรื่องทักษะการทุ่มน้ำหนัก ลูกทุ่มน้ำหนักมีอยู่สามประเภท สี่กิโลกรัม ห้ากิโลกรัม และเจ็ดกิโลกรัม สี่กิโลกรัมสำหรับเยาวชนหญิง ห้ากิโลกรัมสำหรับเยาวชนชาย และเจ็ดกิโลกรัมสำหรับประชาชนชาย ทักษะการทุ่มน้ำหนักนะคะ หันหน้าสู่สนาม โดยการทุ่มน้ำหนักทุ่มน้ำหนักไปข้างหน้า หันหลังเข้าสู่สนาม และโยนลูกทุ่มหนักไปข้างหลัง ทุ่มหนักลงสู่พื้น ทักษะทุ่มหนักมีอยู่สองประเภท การยืนทุ่มและสไลด์ทุ่ม ในการยืนทุ่มนั้น หันหน้าเข้าสู่สนามและจับลูกทุ่มหนักอยู่บริเวณซอกคอ ก้าวไปข้างหลังหนึ่งก้าว บิดลำตัว แล้วทุ่มน้ำหนักไปข้างหน้า ต่อไปเป็นการสไลด์ทุ่ม ยืนหันหลังยืนหันหลังให้กับสนาม จับลูกไว้ที่คอ ก้าวเท้าขวา แต่เท้าซ้าย และสไลด์ไปข้างหลัง ขอจบการทักษะการสอนลูกทุ่มหนักแค่นี้ค่ะ